สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของหมอความนะคะ เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่มาเจอกันที่นี่นะคะ วิภาวรรณเทพประยูรมาพร้อมกับทีมงาน NBT South กดเลข 11 ที่ทีวีดิจิทัลของท่านก็รับชมรายการปักใต้บ้านเราสนุกสนานหลากหลายเรื่องราวนะคะ ครั้งนี้เช่นเคยกับหมอความที่เราจะมาร่วมกันไขข้อข้องใจทางข้อกฎหมายนะคะ หมอความก็ยังดำเนินรายการอยู่นะ แล้วก็ ขาดไม่ได้เลย คือหมอความตัวจริง ทนายจอมจตุรงค์แก้วเหล็ก สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ทนายจอม วันนี้คุยเรื่องดอก
ครับ ดอกดอก
แต่ไม่ใช่ดอกไม้
ดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยเกินอัตรา
ครับ
มันสำคัญยังไงเนี่ย วันนี้ต้องมาคุยกันเรื่องนี้ใคร request มาฮะ ใครฝากถามมาอะไรยังไงไหนเล่าซิ
ไม่ครับคือจริงๆคือจริงๆตอนนี้มันมีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาเพิ่งกลับหลัก ที่เป็นหลักประชุมใหญ่อะครับแต่ว่าเนี่ยก็คือเดี๋ยวต้องลงตัวทนายเองก็ต้องลงไปดูในรายละเอียดฎีกาตัวเต็ม แต่ว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พออ่านแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าก็น่าจะต้องบอกชาวบ้านบ้าง
คุณไปรับคดีอะไรมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
ไม่
ดอกเบี้ยอะไรยังไงอยู่หรือว่าโดนแก๊งทวงหนี้โหด
คือไม่ใช่ครับ ไม่ม
อะไรตามหีรือเปล่า
ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าคือเราแค่มีความรู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยมันก็ได้เป็นวัคซีนให้กับประชาชน
ไม่ใช่นะ อืม
นี่ดูหล่อเลยใช่ไหมอ่า
ดู สมความเป็นหมอ
<laughs>
ความมาสร้างวัคซีนดอกเบี้ยเกินอัตราแสดงว่าวันนี้กลุ่มเป้าหมายก็น่าจะเป็นคนที่มีเครดิต
ก็คนมีเครดิตแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะไปเจอปัญหาเรื่องดอกเบี้ยเกินอัตราเนี่ย
ใช่ไหม
จะเป็นคนที่ไม่มีเครดิตซะมากกว่า นะครับ
จ้ะ แต่ว่าเป็นคนที่มีภาระผูกพันพอสมควรเกี่ยวกับ
ถูกต้องมีภาระหน้าที่ที่ต้องใช้ต้องจ่ายเยอะ
ธุรกรรมทางการเงิน
ถูกต้องครับ
นะ
นั่นแหละ
ทุกวันนี้นอกจากสถาบันการเงินของรัฐ
ครับ ครับ
โรงรับจำนำ
ครับ
ก็แน่นอนก็คือกลุ่มทางการเงินที่ เรียกว่าอยู่ในสังคมเป็นชีวิตจริงของใครหลายๆคน
คือจริงๆจริงๆอ่ะถ้าเป็น พวกเก็บดอกเบี้ยโหดเนี่ยจริงๆคนกลุ่ม
ใช้คำนี้เลยเหรอ
ใช่
ใช้คำนี้ได้เลยนะ
ใช้คำนี้ได้เลย
เก็บดอกเบี้ยโหด
พวกเก็บดอกเบี้ยโหดเนี่ย
แก๊งหมวกกันน็อก
อ่าโอเค
ที่เรารู้จักกันนะ
โอเคนี่แหละครับคือคนกลุ่มนี้จริงๆเขากระทำการโดยผิดกฎหมายเนาะ
ใช่
ผิดกฎหมายเนี่ยไม่ได้ผิดเฉพาะพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรานะเขามีความผิดเกี่ยวกับการดำเนินธุรกรรมสถาบันการเงินอะไรพวกนี้ด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องอีกหลายข้อหาแล้วก็เกิดสมมุติมีการไปทำร้ายก็ยังมีความผิดฐานทำร้ายร่างกาย ข่มขู่กรรโชกมีหมดเลยคนกลุ่มนี้จะได้รับทั้งหมดถ้าเกิดว่า โดน คนที่ถูกกระทำเนี่ยหรือลูกหนี้นี่แหละที่ผมบอกว่าบางครั้งการเป็นลูกหนี้บางครั้ง การเป็นเจ้าหนี้ก็กลายเป็นจำเลยได้
อืมมันสะท้อนว่าสังคมประเทศเราเนี่ยอีกด้านหนึ่งก็คือคนตัวเล็กๆใช้คำนี้นะ
ใช่ครับ
คนตัวเล็กๆก็คือหาเช้ากินค่ำแต่ว่าบางทีบางอย่างมันก็มีความจำเป็นต้องเอาหมุนก่อนอะหมุนก่อน
คือเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าด้วยระบบสถาบันการเงินเนี่ยมันต้องมีความชัดเจนในการ เขาเรียกว่าในระบบของเครดิต
มีหลักประกัน
อาจจะบางครั้งณวันนี้ถามว่าไม่มีหลักประกันก็มีเยอะนะครับปล่อยกู้ไม่มีหลักประกันก็มีเพียงแต่ว่าประเด็นเลยคือคุณต้องมีสถานะทางการเงินระดับหนึ่งต้องมี
อ๋อเหรอ อืม
statement มีรายการเดินบัญชีสมมติคุณขายของคุณก็ต้องมีหลักฐานเกี่ยวกับใบเสร็จการซื้อสินค้าอะไรพวกนี้
บัญชีรายจ่ายอืม
คุณต้องมีหมดนะถ้าเกิดสมมติเอางี้สมมติเป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งเลยแต่ว่าซื้อของขายของทุกวัน
อืม อืม
คุณขอใบเสร็จครับ ขอใบเสร็จขอหลักฐานการซื้อสินค้าการขายของสมมติคุณขายของเสร็จตอนเย็นคุณเอาเงินเข้าบัญชี แล้วพอตอนเช้าคุณก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อของแล้วเอาหลักฐานพวกนี้ครับไปสามารถกู้สถาบันการเงินได้ มันสามารถทำได้นะเพียงแต่ว่าน้อยคนนักที่จะได้ทำหรือได้รู้เพราะว่าเขาคิดว่าทำไม่ได้กู้ไม่ได้ก็เลยกลายเป็นที่มาของการไปกู้เงินนอกระบบ
แล้ว คนที่เป็น เงินกู้นอกระบบเนี่ย เขาทำมาหากินอาชีพนี้คือเขารวยเลยใช่ไหม
เขารวยสิครับเพราะว่าเขาเก็บดอกเบี้ยเนี่ยมัน20%
ทำไมรู้
ร้อยโอ้ มันมีเป็นคดีเต็มไปหมดครับ10% 5% 20%มีทั้งหมดแหละ
แต่ก็ พยายามกำจัดไปเยอะแล้วนะเธอก็รู้ด้วยเหรอ
มันไม่หมดหรอกครับมัน
นี่แวดวงจริงๆรู้เลยเหรอ
ใช่
เขาเรียกว่า ดอกเบี้ยร้อยละ20เนี่ยไม่ได้มีในละครใช่ไหม
ไม่มีในละครหรอกครับ
มันมีอยู่จริงเหรอทนายจอม
มันยังมีอยู่จริงนี่แหละ
อ๋อเหรอ
เพียงแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงจับไม่ได้ไล่ไม่ทันสักที
เคยใช้บริการไหม
ไม่เคย
เคยรู้ไหมว่า มีตรงนั้นมีตรงนี้อะไรเงี้ยเคยรู้ไหม
อันนี้ไม่รู้
แจ้งเบาะแสได้นะถ้ารู้น่ะ
โอ้ยต้องเป็นพลเมืองดีแหละครับแต่ว่าประเด็นเลยคือส่วนใหญ่ก็อยู่แต่ในบริษัทไงนั่งดูแต่งานของตัวเองไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก
อ๋อก็คือปัญหาของตัวเองก็มีพออยู่แล้ว
ใช่ เว้นเสียแต่ว่ามีลูกความมาปรึกษา
อืม อ่า
ถ้ามีลูกความมาปรึกษาเนี่ย จ่ายไม่ไหวแล้วทำยังไง
นี่คือเข้ากฎหมายฉบับนี้ได้เลย
ถูกต้อง
พระราชบัญญัติเรียกย่อๆว่าพรบ
ห้าม
ห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราใครหม่ำเกินอัตราระวังท้องจะพังอันนี้อีกเพลงหนึ่งนะเพลงส้มตำเพลงพระราชนิพนธ์ไม่ใช่แต่กฎหมายฉบับนี้ก็ด้วยความที่
<laughs>
เรื่องราวในประเทศเราที่เรารู้อยู่ทนายก็รู้
ใช่ครับคือจริงๆเนี่ย ถูกต้องครับ
ทางบ้านก็รู้ถูกไหม
ถูก ถูก
เออ
แต่ว่าทีนี้ทุกคนก็นั่งอาจจะนั่งฟังแล้วสงสัยดอกเบี้ยเท่าไหร่อ่ะถึงจะบอกว่าเกินอัตรา ดอกเบี้ยที่เกินอัตรานะครับก็คือดอกเบี้ยเกินกว่า15%ต่อปี
ใครบอก
กฎหมายบอก
กฎหมายอะไร
ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กำหนดไว้ชัดเจนครับว่าดอกเบี้ยเนี่ยกำหนดไว้แล้วว่าได้แค่ร้อยละ15ต่อปี
เพราะฉะนั้นสถาบันการเงินของรัฐหรือว่าเครือข่ายที่ถูกต้องตามกฎหมายก่อนนะ
อืม อืม ครับ
จะไม่เกินร้อยละ15หรอ
ไม่ใช่
เอ้า
อันนั้นเขามีพระราชบัญญัติที่ออกมารองรับในการดำเนินธุรกรรมธุรกิจของเขาที่ผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่มีหลักทรัพย์ไม่มีหลักประกันอะไรเลยเนี่ยก็กู้ได้แต่ดอกเบี้ยมันจะแพงขึ้นมาหน่อยหนึ่งอาจจะอยู่ประมาณ20 บาทต่อปีหรือ21 22 บาทต่อปี นี่แหละคือประเด็น มันก็คือถามว่าเขาทำธุรกรรมธุรกิจแต่ดอกเบี้ยก็คือแค่ร้อยละ20กว่าต่อปี
เออเออ
ต่อปีนะ
อันนั้นคือได้
อันนั้นคือได้แต่ต้องมีกฎหมายออกมารองรับต้องมีกฎหมายแต่ว่าไอ้พวกที่เป็น20ต่อเดือนเนี่ยผิดหมด10ต่อเดือนผิดหมด5ต่อเดือนผิดหมด เกินกว่า 1.25 บาทต่อเดือนผิดหมดครับ
ไม่เข้าใจอะตามไม่ทันแล้วเนี่ย
คือจริง
ขอใหม่ได้ไหม
คือจริงๆเนี่ย
เออ
การเรียกดอกเบี้ยนะครับ เจ้าหนี้เนี่ยมีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยได้แค่ 1.25 ต่อเดือนเท่านั้น
อ่าแล้วเมื่อกี้อะไรร้อยละ15
ร้อยละ10ร้อยละ15ต่อปีไงก็พอหารออกมาเนี่ย
อ๋อ
มันก็จะเป็น 1.25 ต่อเดือนถูกไหม
คนละหน่วยกันนี่เองนี่ตัวเลขก็คือตามไม่ทันไงโอเคถ้าทั้งปีคือไม่เกินร้อยละ 15 แต่ถ้ารายเดือนคือ
<laughs> ถูกต้องครับ 1.25 ต่อเดือน
ไม่เกินนี้
ไม่เกินนี้ถ้าเกินนี้เข้าพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราทุกกรณี
อุ้ยแล้วใครจะพาไปล่ะคะใครจะพาไปเข้าพรบฉบับนี้ใครจะยอม
มีความผิด ก็ลูกหนี้นี่แหละครับหลังๆเนี่ยลูกหนี้ก็แบบไม่ไหวแล้วเว้ยทำยังไงดีถูกข่มขู่บ้างอะไรบ้าง
นี่คือที่เคยมาคุยกับทนายจอมใช่ไหม
ถูกต้องครับก็
ขออนุญาตเป็น case study เนาะมาเล่ากันอ่ะเขามาเล่าอะไรมีฟังบ้าง
อืมครับ ครับ คือประเด็นคือเหมือนกับว่าเขาเนี่ยเดือดร้อนใช่ไหมครับแล้วเขาเนี่ยไปกู้เงินแล้วเขาเนี่ยส่งจนหมดแหละ คือเงินที่เขาส่งเนี่ย มานับปริมาณแล้วเนี่ย มันเกินกว่าเงินที่กู้แล้ว
เงินต้นนะสมมติ100,000เนี่ย
อ่า แล้วก็มีดอกเบี้ยผสมไปแล้วเขาบอกทำยังไง
อ๋อก็คือจ่ายเงินยอดใหญ่เงินต้นก็จ่ายแล้ว
อ่า คือจริงๆอ่ะเขาจ่ายดอกเบี้ยนั่นแหละ นึกออกไหมคือเขาผ่อนดอกเบี้ยไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ก็คือเจ้าหนี้ไม่ยอม
แต่ว่าทีเนี้ยประเด็นอ่ะเขาผ่อนดอกเบี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยด้วยเหตุผลว่าเคสนั้นที่มาปรึกษาผมเนี่ยดอกเบี้ยร้อยละ10ต่อเดือน
อืม
แล้วเขาส่งไปแล้วเนี่ยส่งจนแบบเกินเงินต้นแล้วครอบต้นไปแล้วแล้วก็เกินเป็นดอกเบี้ยไปแล้วด้วย เขาก็มาปรึกษาว่าทำยังไง
ทำไงอะทนาย
อันดับแรกผมก็บอกว่า เอาวิธีการง่ายๆก่อน
อืม
ก็คือไปแจ้งความดำเนินคดี
แจ้งแม้เราจะกู้นอกระบบ
ถูกต้อง
อืมเหรอ
ถูกต้องครับคือแม้แต่
อืมแต่ซึ่งแสดงว่าคนนี้เราเขาเก็บหลักฐานการผ่อนชำระไว้ด้วยแน่เลยใช่ไหม
คือ คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าเดี๋ยวนี้ โลกเราเนี่ยมันชัดเจนอย่างส่วนใหญ่มันจะใช้วิธีการโอน
เออจริง
ถูกไหมมันก็จะมีแอปมีหลักฐานอยู่
เออถูก
เขาก็หลักฐานพวกนี้ไป
เออนึกออกแล้วอืม
แล้วก็มันมีหลักฐานเงินเข้า ว่าเขาได้เงินมาแค่นี้
เออ อืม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 
นั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มา
อ๋อ
นึกออกไหมหรือถ้าเกิดสมมุติว่าผมไปแจ้งความ
เออ อืมอืมเออเออ
สมมุตินะสมมุติผมไปแจ้งความไม่มีหลักฐานอะไรเลย
เออเออ
รับเงินสดมา
เออ
รับเป็นเงินสดมาแต่ว่าถึงเวลาโอนคืน
อ่า
ถ้าเกิดเขามาเขาก็จะคนพวกนี้ก็จะไม่อาจจะไม่ได้ทำสัญญาเงินกู้ไว้หรือบางคนก็ทำไว้ แต่ถ้าเกิดว่าทำไว้แล้วเกินรวมเอาดอกเบี้ยมาด้วยดอกเบี้ยที่เกินอัตราไว้ด้วยเนี่ย ก็ผิดตามพระราชบัญญัตินี้เหมือนกัน
อืม
อืม
คือตอนเนี้ยเห็นภาพแล้วยังไงก็มีหลักฐาน
อืม ถูกต้อง
ยังไงชีวิตก็มีหลักฐาน
ใช่เพียง
โดยเหมือนจะไม่มี
แต่ว่าบางครั้งเนี่ยการไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่ทำ ธุรกิจด้านนี้เนี่ย
ธุรกิจ อันนี้สีเทาไหม
โอ้สำหรับผมมองว่ามันไม่เทาหรอก
ไม่เทานะ
เออ
เออเออเออ
มันก็ไปทางดำนั่นแหละ
เออเออเอา
เพราะว่าคือจริงๆอะครับคือถามว่าเรื่องพวกนี้มันสุดท้ายเนี่ยคนที่เลือกไม่เลือกไปแจ้งความหรือดำเนินคดีเนี่ย
อืมอืม
เพราะเขาเองก็กลัวในความปลอดภัยของชีวิตของตัวเองเพราะว่าคนกลุ่มที่มาทำเรื่องพวกนี้เนี่ย
อืม
บางครั้งก็เป็นกลุ่มที่เขา ออกจะดักๆหน่อย
อืม
ดำๆเทาๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยเป็นนั่นแหละ
สายโหดอ่ะ อืม
มันก็เลยทำให้คนไม่มีความกล้าแต่ทีนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยผมเห็นเคสแบบนี้เยอะมาก
อืม มันก็ต้องเยอะแหละคุณ
ไม่คือตอนนี้ดำเนินคดีอะดำเนินคดีกับเจ้าหนี้เยอะมาก
หรอ
เดี๋ยวนี้เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าพอผ่อนไปมากๆมันไม่ไหวเนาะ ผ่อนเท่าไหร่ต้นก็ไม่หมด
จริง อืมใช่
มีแต่ดอกเบี้ยส่งไปแต่ดอกเบี้ยจนสุดท้ายก็
อืม แล้วทำไมเขาต้องทำแบบนั้นอ่ะทนายจอม
อันไหนล่ะ
ก็คือมันเงินต้นก็หลุดแล้วยังได้ดอกเบี้ยไม่สะใจเหรอ
ไม่ใช่สิก็ตกลงกันแล้วนี่ก็ผมเรียกดอกเบี้ยคุณวิร้อยละ
ก็ใช่ไง เอออืมเออ
10ต่อเดือนน่ะ ก็ที่ผ่อนมามันมีแต่ดอกเบี้ยผมไม่ได้คิดต้นต้นยังไม่ได้ลดถ้าจะลดต้นเอาเงินก้อนมาคืน
อ๋อ
นี่ไงเหตุและผลสุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นที่มาของทุกเรื่อง
ดังนั้นวันนี้เราไปแจ้งความ
วิธีการ
อืม
คือจริงๆอะครับอันนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องของกฎหมายเนาะที่เราจะต้องไปดำเนินการกันต่อว่าเฮ้ย
อืม อืม อืม
เราจะต้องดำเนินการยังไงบ้าง
เออ
นะครับ
ทำไงคะ
และที่สำคัญเนี่ย ก่อนที่เราจะเข้าไปเรื่องของกฎหมายเนี่ย
อืม
เรื่องของดอกเบี้ยเกินอัตราเนี่ย มันก็ต้องมาดูก่อนว่า ในการกู้ยืมเงินนะครับ
อืม
มากกว่า 2,000 บาทเนี่ยต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือนะ คือกรณีถ้าเป็นเจ้าหนี้ กู้เกิน 2,000 ไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือฟ้องร้องบังคับคดีดำเนินคดีไม่ได้
โอเคตั้งหลักแล้ว กู้เกินกว่า
2,000
2,000 บาท มีหลักฐาน
ต้องมีหลักฐาน
ทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้เหรอ
ไม่ครับแค่มีลายมือชื่อของลูกหนี้เซ็น
แล้วเจ้าหนี้เขาจะยอมให้เซ็นเนอะ
เอาก็ไม่รู้ไงก็ถึงบอกว่าวิธีการเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ครับในสังคมเราจริงๆอะครับเวลาที่มันมีการกู้ยืมเงินกันจริงๆเนี่ย ตัวเลขอาจจะถูกต้องทั้งหมดเลย ไม่มีอะไรผิดเลยกำหนดชัดเจนดอกเบี้ยร้อยละ 15ต่อปีถูกต้องหมดเลยแต่ในหลักของความเป็นจริงมันไม่ใช่ อันนี้ก็จะมีเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งทีนี้ก็เหมือนที่บอกครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีวิธีการในการตรวจสอบ นั่นแหละ
อืม พักให้น้ำก่อนได้ไหม
นะ
นี่งงอยู่เลยเนี่ย <laughs> พักครู่เดียวค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวมาตามกันต่อว่าดอกเบี้ยเกินอัตราเนี่ยเราจะมีทางออกยังไงนะ
ได้ครับ
มีทางออกแน่นะ
มี
โอเคมีทางออกพักครู่เดียวค่ะ
พฤติกรรมคนทั่วไปเดี๋ยวนี้วิถีชีวิตเปลี่ยนไปทุกๆวัน มีแต่การรอและรอ
มาไวจังเลยค่ะ
ออเดอร์ที่11ได้แล้วครับ
อ๋อ มารอไรเดอร์ นี่ก็อีกคนสั่งทุกวันเห็นแบบนี้ทุกวันจนชิน ใช่สิ มันสะดวกประหยัดเวลาไปตั้งเยอะนี่ นั่งอิ่มตรงนี้แหละ ไม่ต้องออกไปเจอคนเยอะๆ ถุงพลาสติกขอนะ
เอาทำไรอะ
พับถุง เก็บไว้ใช้ต่อ สะดวกเมื่อจำเป็นจะต้องใช้ พวกกล่องที่ใส่อาหารก็นำมาแยกเศษอาหารก่อน หยุด ส่งกล่องมานี่ กล่องพวกนี้ก็นำมา reuse ถูด้วยน้ำยาล้างจานและล้างน้ำสะอาด ครั้งต่อไปก็จะได้ใช้ต่อ แยกประเภทก่อนนำไปทิ้ง จะได้ไม่ลำบากคนอื่น
เอาไปเลย2 นิ้วโป้ง
ช่วยลดปริมาณขยะที่เราใช้ทุกวัน เราจะเหลือขยะที่ต้องกำจัดน้อยลง อย่างขยะออนไลน์ เป็นประโยชน์ของตัวเอง และสภาพแวดล้อมสังคมน่าอยู่ยิ่งขึ้น
น้องคนนี้เขาวิ่งมาได้20 นาทีแล้วครับ ปกติแค่5 นาทีน้องเขาก็หยุดแล้ว แต่รู้ไหมทำไมน้องเขาถึงยังไม่หยุด เพราะน้องเขาอยากมีร่างกายที่ดี มีปัญญาที่ดี มีสุขภาพจิตที่ดี มีสังคมที่ดี คือสุขภาวะมันดีไปหมด แค่ออกกำลังกายไอ้ไรอะไรก็ดี
มาตามกันต่อนะคะในหมอความวันนี้ต้องบอกว่าเข้มข้นเพราะเกี่ยวกับตัวเลขพอเกี่ยวกับตัวเลขวิภาวันก็จะงง แต่ไม่เป็นไรค่ะเราจะค่อยๆไปนะทนายจอม
ครับครับ
เข้าใจระดับความไม่เข้าใจของเรานะ
โอเคเข้าใจเข้าใจครับเข้าใจ
บางเรื่องเราก็จะได้บางเรื่องเราก็จะไม่ได้มากันที่ยกตัวอย่างเหตุการณ์สมมุติ
ครับ
ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้อ่ะถ้าเริ่มต้นอย่างที่บอกสักครู่นี้ทนายจะบอกว่าเริ่มต้นการกู้ยืมที่ 2,000 บาท
ครับ ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ
ต้องมีหลักฐานซึ่งก็แน่นอนแหละว่าเจ้าหนี้ก็น่าจะมีเล่มเนาะเล่มโน้ตเพราะวันหนึ่งก็คงต้องมีแบบลูกหนี้หลายเจ้าไง
คือหลักฐานเป็นหนังสือเนี่ยต้องบอกว่าเป็นลายมือชื่อของลูกหนี้ด้วยนะไม่ใช่ลายมือชื่อของเจ้าหนี้นะ
อ๋อเจ๊จะเซ็นเองไม่ได้ต้องให้ลูกหนี้เซ็นว่า
ไม่ได้ สมมติว่าเอาง่ายๆเลยผมเจอคุณวิบอกไหนทนายจอมเอาเงินมา2,000
เออ ทนายจอมยืม 2,000ค่ะ
อ่ะ งั้นก็เขียนเลย2,000 บาท
ยืม 2,000วันนี้
วันที่เท่าไหร่แล้วก็ลงชื่อวิภาวันจบนี่เป็นหลักฐานฟ้องร้องได้แหละ
เสร็จ วิภาวันต้องเซ็นด้วยรับแล้ว 2,000 บาท
อ่านั่นแหละนี่คือเป็นหลักฐานที่จะฟ้องร้องดำเนินคดี
ก็มันอยู่ที่คุณไม่ได้อยู่ที่เราอ่ะ
ไม่ก็เป็นหลักฐานไงผมฟ้องคุณวิได้แล้วไง
เขาฟ้องทำไมอ่ะในเมื่อเราไม่ได้เป็นคนเสียหายเธอเสียหายเหรอ
เอาก็เราเป็นเจ้าหนี้ไงแล้วถ้าเกิดเธอยืมไปแล้วเธอไม่คืนเราเราก็ฟ้องเธอไง
อ๋อ นี่ประเด็นเจ้าหนี้
นี่ประเด็นเจ้าหนี้
โอเคโอเค
เสร็จทีนี้
เสร็จถึง
เสร็จทีนี้เนี่ย
ดอกเบี้ยไม่เกินอะไรนะเดือนละ
ไม่ 1.25 ต่อเดือน
1.25 เออ
ก็คือไม่เกินร้อยละ 15ต่อปี
ปรากฏเธอคิดเรา10 บาท
เนี่ย
เดือนหนึ่งฉันก็ต้องมาคืนเธอ2,000กับ10 บาทถูกไหม
1 เดือน 2,010 บาทที่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหมต้องเอาสองคูณ
2,200นะ
เออใช่ใช่ไหมนี่ไง
เธอเนี่ยเธอโกงเราแล้วอ่ะยังไม่ทันกู้กันจริงเลยอ่ะ <laughs> เห็นไหมครับ 2,200 เลยนะ
เออ2,200เลยนะ
จากที่ความจริงเนี่ยเขาจะเสียอยู่แค่
สองพัน
2,000 กับ10
สอง สองคูณ1.25 เออเออ2,000 คูณ1.25 นะเออ
คูณ 1.25 นั่นแหละประมาณ2.50 บาท
เออเออเออ
ก็คือประมาณ25 บาทที่จะต้องเสียดอกเบี้ยให้คุณวิต้องเสียดอกเบี้ยผมจริงๆคือแค่25
อืมอืม
บาท
เออฟันไป200เลย
นั่นแหละนี่คือดอกเบี้ยตามกฎหมาย
นี่แหละ เอออ่ะซึ่งโอเคจ่ายก็เข้าใจกันว่าเออคุณจอมก็ต้องมีรายได้จากการออกเงินให้กู้
ใช่
เออ
เนี่ย
แล้ว
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีการเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินอัตราเนี่ย
เออ ก็เกินแล้วไงเมื่อกี้10
ที
บาทก็เกินไปล่ะเออ
ก็เกินไงทีเนี้ยคนที่จะเป็นผู้เสียหายก็ต้องเป็นคุณวิ คุณวิต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับผม
วิต้องไป แล้ววิจะเอาไอ้หลักฐานนี้ไปได้ยังไง
ก็คุณวิก็คืนทยอยคืนไปสิคืนเงินให้เขามีหลักฐานการคืนเงินหรืออะไรพวกเนี้ยเสร็จปุ๊บก็หลักฐานพวกนั้นแหละไปหาตำรวจ
แล้วคุณทนายจอมจะให้ฉันเหรอเนี่ยกระดาษเดี๋ยวเธอจะให้เล่มบัญชีเธอจะให้ฉันเหรอ
แล้วเวลาเธอคืนเงินเราเธอคืนเงินเรายังไง
ก็คืนง่ายๆเลยไงเอาคืนแล้วนะคืนแล้วนะเธอ
เอาคืนกับมือ ถ้าเกิดคืนกับมือก็ต้องไปก็ถามว่าไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานถึงขั้นเป็นเอกสารก็ได้นะในกรณีแจ้งความดำเนินคดี
อืม
เพียงแต่ว่าต้องมีที่มาที่ไปของเงินนะ
อืม
ว่าเอ้ยคุณเอาเงินตรงไหนมาจ่ายมาผ่อนคือเนี่ยต้องหาหลักฐานมาให้กับตำรวจว่าวันนี้ถอนเงินจากที่นี่มาขายของได้เท่านี้แล้วก็
อื ม
ส่งให้มอบให้กับคนนี้อาจจะต้องไปหากล้องวงจรปิดว่าเอ้ยคนนี้มาเก็บเงินจริงๆนะ
อืม แล้วถ้าเป็นเธอเธอจะยอมให้ฉันเซลฟี่จ่ายตังค่ะเธอยอมเหรอเออเธอก็ไม่ยอม
ไม่ นั่นไงก็แต่ว่าอย่าลืมนะครับทุกวันนี้เนี่ยบางครั้งกล้องวงจรปิดมันก็เยอะเนาะ
แล้วใครจะยอมหรือให้ดู
โอ้
ยากกว่าจะไปขอ
ก็ไม่ไหวแล้วอ่ะเขาผ่อนไม่ไหวแล้วทำยังไงอ่ะ
อืม
ถูกไหมอ่ะครับพอผ่อนไม่ไหวก็ต้องคิดหาแล้วว่าจะทำยังไง
อืม
ซึ่งถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคืนจนครบต้นแล้ว
อืม
พร้อมดอกเบี้ยที่ควรจะเป็นแล้วเนี่ยก็คือนั่นก็คือสามารถที่จะ
อืมอืม
ดำเนินการได้
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นหนี้แล้วเนี่ยยังเพิ่งเนี่ยฟังวันนี้ฟังทนายจอมแล้วโอ้ยเรียกดอกเบี้ยร้อยละ 10ปรากฏว่าจ่ายผ่อนไปได้100 เดียว
อืม
ไม่ผ่อนแล้วดอกเบี้ยเกินอัตราเดี๋ยวไปแจ้งความ
เออ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าคุณเป็นลูกหนี้เนี่ยก็มีหน้าที่ต้องคืนเงินเขาเหมือนกัน
อ่าอ่า
คุณก็ยังหนีไม่พ้นกับการที่คุณต้องชำระหนี้เพราะว่า
อืม
คุณเอาเงินเขามาแล้วคุณก็ต้องคืนเพียงแต่ว่าคนที่ให้คุณเอาเงินมาเนี่ยเขาก็ไม่มีสิทธิ์เรียก ดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด
เกิน อืม
ครับนั่นแหละ
มีอายุความแน่เลยใช่ไหม
เรื่องอายุความไม่มีครับมันส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การดำเนินการพวกนี้นะครับ
อืม
มันก็เป็นเรื่องที่มันมีกรอบกำหนดของกฎหมายเพื่อที่จะมา บังคับใช้ ไม่ให้ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแต่ถามว่าเรื่องอายุความเนี่ยส่วนใหญ่เรื่องพวกนี้จะไม่ค่อยเกินอายุความครับเพราะว่ามันจะอยู่ในช่วงระยะเวลาที่มีปัญหา คือเหมือนคนเดือดร้อนชาวบ้านเดือดร้อนก็ไม่ไหวแล้วก็เดินเข้าไปแจ้งความ
อ๋ออืมอืมอืม อืมอืม
ให้ตำรวจดำเนินการดำเนินคดี
อืม
ซึ่งเคสแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเกิดกับคนที่ ผ่อนไปเท่าไหร่ก็ไม่หมด มันจะมีประเภทหนึ่งที่ผ่อนก็หมดตามงวดของเขาอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ว่ามีประเภทหนึ่งผ่อนเท่าไหร่ก็ไม่หมดต้นยังอยู่เท่านั้นอ่ะแต่ดอกเบี้ยขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม อืม เออปวดหัวนะอันเนี้ย
ไอ้พวกนี้ก็จะมีประเด็นพวกนี้อยู่ครับ
อืม
นั่นแหละ
เดี๋ยวนะแล้วก็แสดงว่ายอมไม่ได้สิถ้าหากว่าเจ้วิเนี่ยจะเป็นปล่อยดอก
อืม
ร้อยละ ยี่ร้อยละสิบเนี่ย
อืม
แสดงว่าทำมาหากินอันนี้ไม่ได้ละสิ
ไม่ได้ครับจริงๆมันทำไม่ได้เลยแล้วจริงๆเนี่ยการทำธุรกรรมหรือนิติกรรมทางการเงินโดยให้บุคคลอื่นยืมเงินไปเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วมันต้องกระทำภายใต้ของกฎหมาย
อืม
นะครับซึ่งตอนนี้มีหลายๆคนไม่ได้ทำภายใต้กฎหมายระวังนะครับจะโดนข้อหาฟอกเงินบ้างอะไรบ้าง
อืม
ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับอย่าคิดว่ามันง่ายๆนะเพราะจริงๆเนี่ย
อืม
หน่วยงานของรัฐเนี่ยก็พยายามจะหากฎหมายมาเพื่อที่จะใช้ในการกำหนดทิศทางและแนวทางของสังคมให้มันอยู่กันเป็นสุขให้ได้มากที่สุด
อืมอืม
นั่นแหละครับ
แล้วเราสามารถไปเรียกเงินเกินอ่ะคืนกลับมาได้ไหมคะอย่างกรณีที่อ่ะ
ไม่ได้ครับ
ตอบไวจัง
ตอบได้เลยเพราะว่าเป็นการชำระหนี้ตามอำเภอใจ
โอ้ย
ก็ทำยังไงอ่ะ
มีด้วยเหรออำเภอเนี้ยอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
ก็นี่เป็นเขาเรียกเป็นคำของกฎหมายครับ
อ๋อ
เป็นการชำระหนี้ตามอำเภอใจจึง
อ๋ออำเภอใจนี่คำของกฎหมายเหรอะคะอ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ครับ เป็นการชำระหนี้ตามอำเภอใจ
คือลักษณะก็คือ
ซึ่ง คือก็รู้ว่าผิดอ่ะแต่ก็ยังจ่ายอ่ะ
อื
รู้ว่ามันไม่ใช่เหมือนที่บอก
ม
มันไม่ใช่หน้าที่ที่คุณต้องไปจ่ายเกินอ่ะ แต่คุณก็ยังไปจ่ายก็ถือว่า
ก็คือเหมือนคุณเต็มใจจะทำเองอ
ถูกต้องใช่มันเป็นคืวามสมัครใจของตัวเอง
ม อืม
แล้วทำไป เรียกคืนไม่ได้
แล้วจะเอายังไงได้บ้างอะ
ก็ถามว่าตอนนี้ก็เหมือนมีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาใหม่ใช่ไหมครับ
อืมอืม
ก็เดิมเนี่ยท่านจะไม่ให้ถือว่าดอกเบี้ยที่จ่ายไปทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินต้นทั้งหมดเลย
อ่ะฮะ
อันนั้นเป็นอันเก่าแต่อันใหม่ตอนนี้
อืม
ต้องไปศึกษาก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่งอ่านมาคร่าวๆแค่ ประมาณว่าศาลบอกว่า ไม่ได้ละให้กลับไปใช้อันเดิม ก็คือเป็นการชำระหนี้ตามอำเภอใจ จะเอามาหักกับต้นเงินไม่ได้
อ๋อ
เดิมเนี่ยให้เอาเงินที่ผ่อนไปทั้งหมดเนี่ยมาหักกับต้นเงินเลย
อ่า
แล้วค่อยคิดดอกเบี้ยให้โจทก์ทีหลัง
อ๋อ
แต่ทีนี้อัน
ก็คือของเดิมเนี่ยให้ลบเงินต้นให้เกลี้ยงๆก่อน
ใช่แต่ว่าอันใหม่นี้ไม่ใช่อันใหม่นี้ตอนนี้แต่ว่าเหมือนที่บอกครับขอไปดูรายละเอียดว่าจริงๆแล้วเนี่ยในตัวคำพิพากษา
อ่า เออเออ
มันจะมีเขาเรียกว่าที่นักกฎหมายจะได้ศึกษาเนี่ยมันจะมีแบบย่อสั้นกับย่อยาว
อ่าอ่า
ซึ่งเรายังไม่ได้อ่านย่อยาวเพราะว่า นั่งหา ย่อยาวอยู่หลายวันแล้วก็ยังไม่เจอ
อ่า ดูแต่ตอนนี้ย่อสั้นนี่อยู่ตรงนี้ของนายทนายจอมแล้ว
ครับ ใช่ ใช่ครับนั่นแหละใช่
พร้อมแล้วพร้อมรับว่าความในกรณีนี้แล้ว <laughs> ทั่วราชอาณาจักรกับอะไรนะ พระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราพุทธศักราช
ใช่
2560
ครับ
ถือว่าใหม่ไหมหรือว่าเฉย
ก็จริงๆ จริงๆมันก็ไม่ได้ใหม่อะไรหรอกครับเพียงแต่ว่ามันเมื่อก่อนมันมีเขาเรียกว่ามันมีมาตราแต่มันไม่ได้ตรงกับตัวเขาโดยตรง
ๆอืม
แต่เรื่องนี้มาก็ตรงเลยซึ่งกฎหมายเนี่ยกำหนดไว้เลยนะครับว่าบุคคลใดให้บุคคลอื่นกู้ยืมเงินหรือกระทำการใดๆอันมีลักษณะเป็นการอำพรางการกู้ให้กู้ยืมนะครับ
อืม
โดยมีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีและปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ โทษไม่เบานะ
2 ปี 200,000ไม่เบาเหรอ
โทษไม่เบานะ
2 ปี200,000เนี่ยนะ
ใช่ครับโทษไม่เบานะ
อืม ก็ติดคุกแป๊บเดียว2 ปีอ่ะ
เดี๋ยวสิเธออย่าลืมนะเธอโดนเรื่องนี้เสร็จอ่ะเดี๋ยวเรื่องอีกเรื่องที่เธอจะตามมาเลยก็คือเรื่องภาษี
คือ
อันนั้นน่ะน่ากลัวกว่าเยอะ
โอ้ ในฐานะเจ้าหนี้หรือลูกหนี้
ในฐานะเจ้าหนี้ไง
<laughs>
ในฐานะเจ้าหนี้อ่ะเพราะถ้าเกิดโดนดำเนินคดีด้วยบทมาตรานี้แล้วเนี่ย
อ๋อ อืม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 
บทมาตราต่อไปที่จะตามมาก็คือสรรพากร
โดนรื้อเลยทีนี้โดนรื้อชีวิตเลย
โดนรื้อเลย ถูกต้องครับ
อุ้ยแล้วเจ๊เจ๊กับ เจ้าของสมุดบัญชีตั้งหลายคนในประเทศไทยทุกจังหวัดต้องมีแหละคนที่ประกอบอาชีพเนี้ย
ก็ต้องก็หนาวหนาวร้อนๆครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เจ้าหนี้ถ้าเกิดใจไม่ร้ายมากก็อยู่ได้แหละ
เจ้าหนี้ที่ว่าใจไม่ร้ายมากเนี่ย ลักษณะไหน
ไม่ก็คือไม่ได้แบบ เขาเรียกว่ามีเจตนาโกงลูกหนี้อ่ะ
อ๋อก็คือรู้จักกัน
อืม อ่า ก็เออ สะดวกเมื่อไหร่ก็คืน
อ่ะช่วยช่วยมันไป เออ
ยังไงแต่เราจ่ายดอกหน่อยนะอะไรอย่างงี้ก็จะมีแบบนี้มันก็ไม่เป็นประเด็นไม่เป็นปัญหาครับ
เออ อ่า อืม อ๋อ
แต่ที่มันเป็นปัญหาก็คือเราก็ต้องพูดตรงๆก็คือเป็นกลุ่มอาจจะเป็นกลุ่มชายฉกรรจ์ที่ไปเก็บเงินตอนเย็นอะไรเงี้ย
ข่มขู่เนาะ
พวกนี้ก็จะ
หรือแค่เดินผ่านหน้าบ้านนี่ก็
ถูกครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนมันไม่มีกฎหมายเข้ามา
ละ กลัวละ
รองรับเรื่องพวกนี้ไง
อืม อืม
แต่ว่านวัตกรรมในความคิดของคนน่ะ
เออเออเออ
มันบิ้วมันมีใหม่ขึ้นมาทุกวันไง
เออเออเออ
นั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มาในการออกกฎหมาย
มีคำแนะนำหรือคำเตือนก่อนไหมก่อนที่วิภาวันเนี่ยในฐานะลูกหนี้จะไปกู้จะไปอะไรเงี้ยแต่มันไม่ไหวจริงๆอะทนายจอมันจำเป็นต้องหมุนตอนนี้เลยอะ
อือฮึ ก็ต้องดู
ทองเทิงก็ไม่มีโรเล็กก็ไม่ได้มาอะไรเงี้ยเออเครื่องมือเกษตรก็ต้องใช้ไงเออจะจำนำก็ไม่ได้อะ
อืมอืม อืมอืมอืม
มีคำแนะนำไหม
คือจริงๆก็ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า เป็นหนี้ต้องใช้ก่อนเนาะ
เป็นหนี้ต้องใช้
เป็นหนี้ต้องใช้
ยืมมาต้องคืน
ถูกต้องเป็นหนี้ต้องใช้ยืมมาต้องคืนเพราะว่าเราก็ไปเอาของเขามา
อืม อืม อืม
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เรามีความรู้สึกว่า เราจ่ายดอกเบี้ยไปแล้วเนี่ยในดอกเบี้ยถ้าเกิดในวันที่กู้เนี่ยทุกคนรับได้หมดแหละ ร้อยละ10ร้อยละ20ร้อยละเท่าไหร่รับได้หมดแหละแต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยชีวิตจริงมันไม่ไหว ใช่ไหมครับเมื่อมันไม่ไหวเนี่ยก็ต้องลองคุยกันกับเจ้าหนี้ดูบอกว่าเท่านี้ได้ไหม ถ้าเกิดว่าดูแล้วมันยังมีปัญหาหนักแต่ถ้าเกิดมีถึงขั้นทำร้ายร่างกายก็แจ้งความดำเนินคดีครับ
อ่ะ
หรือมีพฤติการข่มขู่อะไรเงี้ยก็แจ้งความดำเนินคดีได้เลยครับ
ในฝั่งเจ้เจ้าหนี้ร้อยละ20ร้อยละ25 มีอะไรจะเตือนเราบ้าง
อืม ก็จริงๆก็เบาๆหน่อยอะครับ
เจ้อย่าโหด
เจ๊อย่าโหดมากเพราะว่าถามว่าเขาไม่เดือดร้อนเจ๊ก็อยู่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เจ๊ทำจนเขาเดือดร้อนเนี่ยเจ๊ก็อาจจะเดือดร้อืน
ก็มันไม่ค นทนายจอมมันไม่คืนเลยมันไม่คืนเลย3 งวดติดแล้ว
แล้ว ก็แค่3 งวดเอง
เหรอ
นะ
แต่อย่าไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
ถูกต้องครับ
ต้องมาคุยนะเห็นเจ้โหดอย่างเงี้ยมาคุยก่อนจะจ่ายเมื่อไหร่ยังไงก็ว่ามา
อ่า อืม อ่า แต่ก็จำไว้อย่างครับเป็นหนี้ต้องใช้
เป็นหนี้ต้องใช้
ครับ
ยืมต้องคืน
ถูกต้องครับ
นะคะวันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นกฎหมายฉบับที่
นั่นแหละ
วงทนายก็ต้องศึกษานักกฎหมายต้องศึกษากันใหม่นะกับพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราพุทธศักราช 2560
พศ 2060 ใช่ครับ
เริ่มที่ 2,000 บาทต้องลงลายมือนะ
ถูกต้องครับอันนี้ก็เป็นหลักฐานในการฟ้องร้องดำเนินคดีแพ่งแต่ในคดีอาญาไม่ต้องก็ได้ครับ
โอเค
แต่ในกรณีที่เราเป็น ลูกหนี้ครับไม่ต้องใช้ก็ได้
นะ
ครับ
ก็เดี๋ยวค่อยไปอ่านฉบับเต็มแล้วเดี๋ยวอาจจะได้มี
ตัวฎีกาใช่ครับ
ตัวอย่าง เดี๋ยวมาได้อธิบายกันต่อนะถ้ารายการนี้ยังอยู่นะคะขอบคุณทนายจอมค่ะแล้วเราสองคนลาไปเลยสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ